สวัสดีครับ สวัสดี เที่ยงเที่ยงครับ มอดกสิมาทำกับข้าวเที่ยงครับ วันนี้เรามาเฮ็ดเมนูครับ เมนูผัดผักบุ้งไฟแดงครับ เมนูครับ นี่ครับ อุ้ยนี่ครับ ผักบุ้งไฟแดงครับเนี่ย ไปเก็บมาครับ เก็บมาจากทุ่งนาครับเนี่ย นี่ครับมีแต่ยอดงามๆเมื่อเช้านี้มอดไปเก็บผักบุ้งมาครับ สิมาเฮ็ดผัดผักบุ้งไฟแดงกินครับ นี่ครับ เด็ดรีใบออกเรียบร้อยครับ ต่อไปเราจะมาหั่นครับ อ๋อครับ อ๋อครับ <laughs> สับไปก่อนครับ ครับหั่นเป็นชิ้นๆครับ เรียบร้อยครับ ครับต่อไปแล้วก็ มาเตรียมเครื่องครับ ใส่เครื่องลงไปครับ นี่ใส่เต้าเจี้ยวครับ ใส่ผักบุ้งครับนะ ลา ชูรสครับ อายิโมโตะ ไปน้ำปลาครับ ช้อนเราก็ลงไปแล้วเรียบร้อย น้ำตาลครับ พริกกระเทียมกันลงไป ก่อนนานแล้วครับ น้ำตาลครับ ใส่มากหวานก็ใส่หวาน ไปรสดีครับ นี่รสดีครับลงไป เรียบร้อยครับ เครื่อง ผัดผักบุ้ง ครับ เตรียมกระทะน้ำมันเดือดร้อนแล้วครับบัดที่นี่ ต่อไปเราจะผักบุ้งลงครับ ยอด <laughs> ครับนี่ผักบุ้งไฟแดง ใส่ได้ ผัดผักบุ้งไฟแดง ครับเมนูนี้ก็บ่ได้เฮ็ดโดนแล้วครับ อันนี้มาเฮ็ดที่ร้านครับ ที่ร้านพี่สุวิทย์ ส่วนมากผมจะทำอยู่เอ่อ อยู่บ้าน เฮ็ดเมนูอยู่บ้าน ที่ผัดผักบุ้งครับ อันนี้มาเฮ็ดอยู่ร้านครับ ผัดผักบุ้งเตาแก๊สครับ ผักบุ้งไฟแดง คนมันเข้ากัน โอ้กลิ่นหอม กรอบนี่ครับเมนูเที่ยงครับ ผักบุ้งไฟแดง สุดยอดครับ สีสันน่ากิน บุ้งไฟแดงครับ ยอดครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับ ครับ เข้าเครื่อง สุกเรียบร้อยครับ บุ้งไฟแดง ตักใส่จานครับ นี่ครับ ครับ ใส่ครับ หอมน่ากินครับ สุดยอด เรียบร้อยครับ ผัดผักบุ้งไฟแดงมอสซี่ครับ อืม ครับ จัดเลยครับ นี่ครับ โอชะ กุ้งงามครับ มาครับ มาทานข้าวด้วยกันครับ เมนูเที่ยง นี่ครับ ชิมครับชิมครับ อืม อะไรครับ ยอด ว้าว ครับ สวัสดีครับมาครับบัดที่เนี่ย ผักบุ้งไฟแดงครับเรียบร้อยครับ เมนูสุดแซ่บครับมาเนี่ย ผัดผักบุ้งไฟแดงครับ เออ ผักบุ้งงามหัวงามครับ เก็บมาจากทุ่งนาครับธรรมชาติ ไปยอดอวบใหญ่ครับ หมดมาทำผัดผักบุ้งไฟแดงกินครับมามาครับติดเข่าน้ำกันครับ เมนูเที่ยง สำหรับเมนูนี้ สุดยอดครับ <coughs> ยอด อืม กรอบครับ กรอบ อืม ครับ เคียงกับเข้มข้นครับ ใส่เต้าเจี้ยวใส่ซอสใส่พริกใส่กระเทียม ผงชูรส รสดี โอ้โห ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำเพิ่มนิดนึง สุดแบบนี้เนาะ หาอยู่หากิน ตามธรรมชาติครับ ผักขึ้นตามท้องไร่ท้องนา ก็ปลูกขึ้น เราสามารถเก็บมาทำกับข้าวกับ มาประกอบเฮ็ดกับข้าวกินได้ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ในน้ำมีปลาในนามีผักบุ้ง แซ่บๆ ครับ กรอบ นี่ครับ อืม อย่างครับ อร่อยมาก แบบนี้ได้ <coughs> มีโอกาส แต่ว่า ทำคลิปลงครับ ทาง YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยครับ จะลงช่อง ช่องมอดแซบ ปากทางห้องฮีครับ ชื่อช่องผมนะครับไอ้ มอดแซบปากทางห้องฮี ครับ ช่องทาง YouTube ครับ เข้าไปเบิ่งติดตามเบิ่งได้ครับ ฝากติดตามฝาก กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ด้วยครับ ขอบคุณหลายๆครับ อืมครับ กรอบ นุ่ม เข้าเครื่อง ตอนซ้อนก็ถ่ายวิดีโอไว้นะครับแต่ว่า วิดีโอมันตัดไปครับ มือมือไปโดนครับ มันก็เลยตัดวิดีโอไปตอนไปเก็บผักบุ้งอยู่ตรงตรงหน้าครับเดี๋ยวเบิ้งมา หาวิธีครับอาจจะตัดต่อลง เป็น อี พี สองหรือ สามารถโทรศัพท์สามารถ ตัดต่อเขาได้ กดเขาร่วมกันได้ก็ ก็สิร่วมกันไปเลย ตัดต่อผมว่าจะสิได้บ่โทรศัพท์รุ่นผมมันก็ รุ่นเก่า โอโป้รุ่นอีอีหยัง ไม่รู้ว่าสิตัดต่อเขาได้เนาะ คือว่าต้องใส่คอมใส่ครับ เดี๋ยวถ่ายทอดเบิ่ง ก็ได้ก็เบิ่งเป็นช่วงๆไปครับ เป็นคลิปๆไป คลิปตอนหาคลิปตอนมาเฮ็ดกิน ที่จริงว่าสิเฮ็ดให้ เป็นคลิปร่วมครับ พอดี ตอนเดินกลับมาครับเก็บผักบุ้งแล้วก็ กำลังอยู่ตามทางก็ มือไปโดนวิดีโอก็เลยตัดไป ก็เลยกลายเป็น อีกวิดีโอนึง วันที่สามารถ โทรศัพท์มัน โหลดลงเข้าพร้อมกันได้หมด ลงช่อง YouTube แต่วิดีโอเดี๋ยวผมยัน แต่เมื่อไรวิว คนละวิดีโอยันมันได้แต่วิดีโอเดียว ตอนโหลด วันต้องใส่ความ สำรองจะเป็นรุ่นเก่าครับ ถ้าผมยังได้ได้ครับเดี๋ยวถ่ายเป็นคลิปๆไป นี่ครับ ม่าม อืม อร่อยมาก แซ่บครับ กุ้งครับกุ้งครับ โน่ครับกุ้ง สวยร้อนๆ คลิป ถ่ายผัดบุ้งไฟแดงบ่ได้เฮ็ดโดนแล้ว ตอนนั้นก็เฮ็ดอยู่บ้านครับอยู่บ้านของมอดเอง บ้านอยู่ตรงหน้าทาง ออกไปทางห้วย หรือ เอ่อถนนสายเกียน ครับ บ้านเพราะว่าหลังบ้านนี่สิมีป่าผักบุ้งมีสาผักบุ้งอยู่ด้านหลังบ้าน เดี๋ยวนี้ขึ้นก็งามงามครับเมื่อวานนี่ผมก็ เก็บมาอีกรอบนึงแล้วเก็บมาผัดที่ร้านพี่ซุย มาผัดกิน เมื่อคืนนี่ครับโรงแรม ว่า อันนี้ไปเก็บอยู่ตรงหน้า งามกว่าอีก ไม่แต่หยอดเลยครับจำนิโค หยอดงาม เนี่ย หน้าหน้าเซาพีดอารุงครับเป็น อยู่ไหนครับมีแต่ปลาพวกหมด ขอผม มาไปเก็บเรื่องละไป เก็บมาตัด ตอนหลังไป ตามของไปตอนหนาซอยมัน ไปยกผัดบุ้งเนี่ยครับมาผัด วันแรกให้พี่ชีวิตพัดให้ดู ถ่ายลงเลยสองคลิปคลิปเดียวครับคลิปจัด วันมาผัดเอง แบบฝีมือ ระวังอยู่ อืมครับครับ ครับสำหรับเมนูคลิปนี้แซ่บดีครับผัดผักบุ้งไฟแดง มอสซี่มาไม่เล็ก ครับมื้อนี้เมนูแซ่บครับของเราอาหาร ช่วงนี้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับที่ เข้ามารับชมเข้ามา ติดตามครับช่องมอด มอดแซ่บปากทางห้องฮีครับ ก็เห็น มอดแซ่บปากทางครับ ซื้อ สองทาง YouTube ครับมอดแซ่บปากทางครับ พิมพ์กดเข้าไปเบิ่งเลยครับ ติดตาม สิเด้งขึ้นมาหน่อยครับ ครับขอบคุณหลายๆครับที่มารับชมคลิปนี้ครับสวัสดีครับ แซ่บครับ ตอนนี้คว้างไปยังเดี๋ยวนี้ ใช่ กำลังกินข้าวครับบุ้ง ผัดผักบุ้งกิน ครับลุงคว้าง <laughs> กำลังเฮ็ดเชฟเยอะ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
มึงแต่เงี้ยไม่ยังเดียวอ่ะ